ลิเกฮูลู สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพบกับการละเล่นพื้นบ้านลิเกฮูลู วัฒนธรรมท้องถิ่นดินแดนปลายด้านขวาน พร้อมแล้วเชิญชมได้เลยค่ะ ลิเกฮูลูเป็นการละเล่นพื้นบ้านของชาวไทยมุสลิมสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แก่ ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส คำว่าลิเกหรือดีเกเป็นคำที่มาจากภาษาเปอร์เซีย มีความหมายสองประการคือ 1. สรรเสริญพระเจ้า 2. บทกลอนโต้ตอบกันนิยมเล่นเป็นหมู่คณะ ส่วนคำว่าฮูลูหมายถึงบริเวณต้นน้ำหรือหมู่บ้านในชนบทในที่นี้อาจจะหมายถึงแม่น้ำปัตตานีอำเภอรามา ลิเกฮูลูมีมาเมื่อใดไม่ปรากฏชัดเจน แต่สันนิษฐานได้ว่ามาจากการละเล่นของชาวบ้านที่ว่างจากการทำงานคือ การร้องเพลง อุปกรณ์ที่ใช้คือโม่กระทะ คนหนึ่งร้อง อีกคนเคาะ อีกหลายๆคนช่วยกันประสานเสียง ต่อมาก็ได้มีเครื่องดนตรีมาประกอบ จึงเรียกการละเล่นนี้ว่าลิเกฮูลู รูปแบบของการละเล่นลิเกฮูลู ได้มาจากคนพื้นเมืองซาไก หรือเรียกว่ามโนราซาไก บ้างก็ได้ว่ามาจากการลำตัดของคนภาคกลาง เข้ามาผสมด้วยกัน จึงเรียกเป็นว่าดีเกฮูลู ที่สืบทอดมาจนถึงคนในยุคปัจจุบัน ผู้เล่นลิเกฮูลูส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย มีนักร้องนำหรือแม่บทแค่2คน มีลูกคู่ 10-15 คน มีนักดนตรี 6 คน เครื่องดนตรีที่ใช้เล่นประกอบดิเกฮูลูจะประกอบด้วย 1. ฆ้อง 2. ระมานา 3. ลูกแซก 4. กรับ 5. ฉาบ 6. โหม่งคู่ การแสดงจะเริ่มต้นด้วยการโหมร้อง ขับร้อง เพื่อไหว้ครูทักทายเจ้าของงาน จากนั้นจะร้องบอกจุดประสงค์ของงาน บทร้องจังหวะต่างๆจะสลับกัน โต้ตอบกันในเรื่องของเหตุการณ์บ้านเมือง ปัญหาท้องถิ่น และจะจบลงด้วยการจากลาเรียกว่าวาบูแล เครื่องแต่งกายที่ใช้แต่งดิเกฮูลู เครื่องแต่งกายก็คือจะเป็นผ้าโพกหัว เสื้อคอกลมแต่งแบบมุสลิม ปัจจุบันจะเป็นการแต่งกายที่เปลี่ยนตามสังคมนิยมก็คือจะเป็นการแต่งกายโดยใช้ชุดเหมือนกันทั้งคณะ ทุกการขับร้องดีเกฮูลูจะบ่งบอกถึงการรักษาความเป็นมุสลิม3จังหวัดชายแดนภาคใต้ปลายด้านขวาน ทุกบทขับร้องคือเสียงอ้อนวอนของชาวใต้ให้อนุรักษ์ผืนทะเล ซึ่งเปรียบดั่งชีวิตของชาวใต้ เอกลักษณ์ มีความสำคัญอีกประการหนึ่งของดีเกฮูลู คือการขับร้องพร้อมแสดงท่าทางประกอบ ท่าทางจะบ่งบอกถึงธรรมชาติ และการห่วงหาอาทร เช่น การทำมือเป็นลูกคลื่น การทำมือเป็นปลาหนีอวย และก็ท่าการกวักมือ
Besar besar. Na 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 na, bima besar, bima besar. La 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 la, ingat umur kasih umur. La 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 la, ingat umur bima besar.
บินลาเอ้ยไม่เคยบินลาบบินหายรถไฟสายตายฝากใจเราไปด้วยเอ้ยบินลาเอ้ยไม่เคยบินลาบบินหนี้บอกใครเข้าที่อย่าพรากลูกเราไปเลย
Na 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 na, bima besar, bima besar. Na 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 na, bima besar, bima besar. La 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 la, ingat umur kasih umur. La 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 la, ingat umur bima besar.
บินลาเอ้ยไม่เคยบินลาบบินหายรถไฟสายตายฝากใจเราไปด้วยเอ้ยบินลาเอ้ยไม่เคยบินลาบบินหนี้บอกใครเข้าที่อย่าพรากลูกเราไปเลย